JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย Mini โฟร์ Wheel ครับผม วันนี้นะครับ นี่ ได้รับนะครับ Nissan บี วัน Blue Version นะครับ มาจากพี่จุ สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive นะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ พี่จุ สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive นะครับ บอกดูจุ๊กกุ่ยมามีลดราคาพิเศษให้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ Nissan บี วัน Blue Version อย่าลืมกดติดตามช่อง JOOKKUI Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ คลิปนี้สนับสนุนโดย สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive สมุทรปราการ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด หนึ่ง หก ศูนย์ พี่จุ สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive สมุทรปราการ อ่ะครับ ตัว Nissan B บี วัน Nissan บี วัน Blue Version นะครับ เวอร์ชันสีน้ำเงินนะครับ รหัส เก้าห้าสี่เจ็ดเจ็ด จะบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะครับ มีออกมาสองสีนะครับ ก็คือ Nissan บี วัน สีเหลือง รหัส เก้าสี่เก้าเจ็ดแปด แล้วก็ Nissan บี วัน สีแดง Red Version นะครับ เก้าห้าศูนย์สามสาม ก็คือสีเหลืองจะออกมาก่อนนะครับ สีเหลืองออกมาก่อน แล้วก็สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน สังเกตที่พื้นกระเบื้องนะครับ สีไม่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าน้ำเงินอีกน้ำเงินมันก็คงจะแปลกๆใช่ไหมครับ เขาก็เลยทำเป็นเปลี่ยนพื้นน้ำเงินพื้นเหลืองแทนนะครับ นี่มันก็จะเรียงแบบนี้นะ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน ใครสะสมตัวนี้นะครับ ก็ต้องเก็บให้ครบสามสีนะครับเดี๋ยวดูอีกดูอีกเอียงหน่อยอ่ะ เก้าสี่เก้าเจ็ดแปด เก้าห้าศูนย์สามสาม แล้วก็เก้าห้าสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ อ่า ตัว Yellow Version ไม่ได้เขียนว่า Yellow Version นะครับ เพราะว่าตัว Nissan บี วัน เนี่ยส่วนมากจะเป็นสีเหลืองนะครับ ในความทรงจำเนี่ย คือเขาทำมาจากรถจริงนะครับ แล้วก็เอามาย่อไซส์ให้เป็น Mini โฟร์ Wheel อ่ะ เรามาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อ่า ตัวนี้นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ จ่ายภาษีเรียบร้อยโดยสยามทามิยะนะครับ มีมกเรียบร้อยนะครับ จะจำหน่ายโดย สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive โดยพี่จุนะครับ สมุทรปราการนั่นเองนะครับ อ่า ตัวโครงจะเป็นโครงเขาเรียกว่าโครงไทป์สามนะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่า เก่ามากไหมก็เก่ามากอยู่นะ เก่า เก่ามากๆเลยครับ อ่า ตัว front bumper ก็จะเป็นเอียงเอียงนะครับ เอียงเอียง แล้วก็เป็นล้อ with groove pattern tread นะครับ เป็น ล้อที่มี ยางเป็นลาย groove นะครับ ใช้ roller stay ปีกข้างนะครับ แล้วก็หางหลังไม่มี มอเตอร์จะวางแบบแนว แนวนอน แบตเตอรี่ไม่ได้ให้มานะครับ ไม่มีถ่านนะครับ ไม่มีถ่านมามาด้วยนะครับ ไม่มีถ่าน อ่า ข้างนี้จะเขียนว่า Nissan บี วัน Mini โฟร์ Wheel Drive Series Special Edition นะครับ ก็ไม่มีอะไร Made in Philippines อ่า แต่ก็คุมการผลิตโดยญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับ ตัว body นะครับ ก็เป็นเนี่ย บี วัน สี น้ำเงินนะครับ แล้วก็มีเป็นกระจกใสนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก เวอร์ชันก่อนหน้านี้สีแดงจะเป็นกระจกดำนะครับ กระจกค่อนข้างขุ่นนี่เป็นกระจกใสนะครับ อ่า แล้วก็ตัวมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ขาวหัวเดียวนะครับ นี่เฟืองขับแล้วก็เฟืองเฟืองจำไม่ได้ว่าให้แบบไหนมานะครับ ต้องดูก่อนต้องดูก่อน อัตราทดเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าอัตราทด คิดว่าอันนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ต่อหนึ่ง นะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ต่อหนึ่ง คือมอเตอร์หมุน สิบเอ็ดจุดสอง รอบ แล้วก็ ล้อจะหมุนหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ นี่เฟืองก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเป็นของ ไทสามเขานะครับ อันอื่น อันอื่นผมเข้าใจว่าโครงอื่นอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ อย่าง วี เอส Super ทู อะไรอย่างนี้ใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับ พวกไทอื่นๆอาจจะใกล้เคียงผมไม่แน่ใจนะ แล้วสะพานไฟเป็นของเขาเองนะครับ อ่า หัวมอเตอร์ให้สีม่วงมา <laughs> แปลกดีครับ ปกติรุ่นเก่าจะเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ อ่า โอเค ตัวนี้คือยางนะครับ ยางที่เขาให้มา นี่เขาเรียกว่า groove นะครับ groove pattern เขาบอกงี้นะ ข้างกล่องเขาบอกว่าเป็น groove pattern นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโครง Type สามนะครับ เป็นรุ่นเก่ามาก แล้วก็เป็นล้อแม็กกลมๆเล็กๆเล็กเล็กมาก นะครับ แล้วก็มีสลัก ยึดล็อก จะให้ดูก่อนว่านี่ครับ สลักสลักยึดล็อกนะครับ จะเป็นอย่างนี้นี่ จะเป็นแบบหมุนอย่างนี้ครับ นี่ หมุน หมุนด้านนี้นะครับ แล้วก็ดึงเอานี่ ป้ายทะเบียน ออกมาอย่างนี้นะครับ อ่าเราถึงจะเปิด body ได้นี่อย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ นี่ ตัวนี้คือโครง Type สามซึ่งตัวสีแดงผมมีอยู่นะครับ นี่ ก็เลยเอามาให้ดูกัน นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ มอเตอร์ก็จะใส่แนวนอนแบบนี้นะครับ จะคว่ำหน้าแบนลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกมอเตอร์นี่ ถอดให้ดูนะครับ นี่ฝาครอบมอเตอร์ แล้วก็เฟืองก็จะแขวนลอยไว้แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ประกบเข้าไป สิบเอ็ดจุดสอง ต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่ตัวล็อกข้างหน้านะครับ แล้วก็ ตัว เบ้านี้จะอยู่อย่างนี้นะครับ เบ้าใส่ไปก่อน นะครับ ใส่เบ้าไปก่อน อ่าใส่งี้ไว้ก่อนนะครับใส่ ให้มันหัว หาง หันไปคนละข้างกันนะครับอ่าเพราะว่ามันจะได้ใส่ สลักอีกอันนึงได้ อ่าข้างหน้าก็ใส่คล้อง ให้ลงล็อกนะครับแล้วก็นี่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่จิ้มลงไปตรงๆนี่มันก็จะลง ล็อกนี่ลงล็อกเขาครับแล้วค่อยหมุน ค่อยหมุนล็อกนี่นี่คือล็อกแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ ล็อกยากมากนะครับแล้วก็ปลดล็อกยากมากเหมือนกัน โอเคก็ตัวนี้ก็เป็นอ่า ตัวประกบกับโครงที่ว่านะครับไทป์สามแล้วก็สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็จะเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินตัวสีแดงก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงสีเหลืองก็จะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองนะครับตัวนี้เก้าห้าสี่เจ็ดเจ็ด Blue Version แล้วก็จะมีวิธีประกอบก็คู่มือก็ค่อนข้างบางเพราะว่า อ่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับแล้วก็ใบคำเตือนปกตินะครับโอเค อ่าก็น่ารัก น่ารักสมวัยนะครับ <laughs> น่ารักสมวัยเอาไปประกอบเล่นนะครับวิ่งขำๆ กันได้นะครับก็ผมว่าถ้าเอาไปแบบว่าทำเป็นรุ่น บี วัน One Make Race อะไรเงี้ยก็น่าจะสนุกดีนะครับก็คือแข่ง แข่งเฉพาะ บี วัน <laughs> เนี่ยครับเป็นคลิปตัวอย่างจากทามิย่าอิงนะครับ เนี่ยเป็นรถ บี วัน สีเหลืองนะครับแต่ว่านี่เขาใช้พลาสติกลากนะครับใช้รถคันหน้าลากครับแล้วก็ถ่ายไปด้วยก็ถ้าได้แข่งแบบ บี วัน วิ่งอย่างนี้ก็คงจะสนุกดีนะครับ ตอนนี้ก็มีสีสามสีแดงเหลืองน้ำเงินนะครับเหลืองแดงน้ำเงินถ้าเรียงตามที่ รุ่น เรียงตามอ่าวันเวลาที่ออกมานะครับก็จะเป็นเหลืองแดงน้ำเงินอ่าสามตัวนี้ก็น่ารักดีนะครับสวยดี อ่า นะครับขอบคุณพี่จุ สาม เจ Mini โฟร์ วี ได สมุทรปราการด้วยนะครับ อ่าเหลืองแดงน้ำเงิน ครับผม ตัวนี้ประกอบแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีน้ำเงิน Blue Version เก้าห้าสี่เจ็ดเจ็ด สีแดง Red Version เก้าห้าศูนย์สามสาม สีเหลือง Original นะครับ เก้าสี่เก้าเจ็ดแปด จากที่ผมสังเกตนะครับ ตัวสีน้ำเงินจะเป็นกระจกใส ส่วนตัวสีแดงกับตัวสีเหลืองจะเป็นกระจกมืดๆครับ จุ๊กกุ่ยไม่มีขายนะครับทำแต่รีวิวสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะครับติดต่อไปได้ที่ สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive สมุทรปราการนะครับเพจ Facebook Mini โฟร์ Wheel Drive สมุทรปราการ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ติดต่อพี่จุได้เลยครับ ถ้าบอกว่าดูจุ๊กกุ่ยมามีส่วนลดให้ด้วยครับ นะครับฝากติดตาม Jookkui Channel นะครับ จุ๊กกุ่ย Mini โฟร์ Wheel คลิปต่างๆนะครับย้อนกลับไปดูกันได้อย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe นะครับวันนี้จุ๊กกุ่ยกับ บี วัน Blue Version ขอลาไปก่อน จุ๊กกุ่ย Mini โฟร์ Wheel สวัสดีครับ